ในน้ำหนัก 30 โลเท่ากันนี่ ซานต้าจะอยู่ที่กี่เดือนครับพี่
ซันต้าจะอยู่ที่4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนถึง5 เดือน แต่ดอปเปอร์3 เดือนได้เลย
การจัดการ
ได้
ซานต้ากับดอปเปอร์นี่พี่ให้น้ำหนักไปทางไหนครับ
ซันต้าจะง่ายกว่า โดยที่ว่าไม่ต้องมีการตัดขนการเลี้ยงลูกเนี่ยเขาก็จะดูแลลูกเขาดีกว่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ ในบ้านเรามีแกะอยู่ด้วยกันหลากหลายสายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นที่เรารู้จักที่เราคุ้นเคยกันก็จะมีเรื่องของ แกะดอปเปอร์จะมีทั้ง white แล้วก็ blackhead Dorper นะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ แกะซานต้าอีเนส หลายคนสงสัยว่าจะเลี้ยงพันธุ์อะไรดี ในส่วนตัวผมมองว่าสายพันธุ์ที่ดีที่สุดอาจจะไม่มีจริงแต่เราต้องดู ศักยภาพของเราด้วยว่าพื้นที่เรา การจัดการของเราอาหารที่เรามี มันเหมาะกับสายพันธุ์ไหน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปดูข้อเปรียบเทียบระหว่างแกะ2สายพันธุ์จากผู้ที่มีประสบการณ์เลี้ยงทั้ง2สายพันธุ์นี้ทั้งพันธุ์แท้และลูกผสม เผื่อที่ทุกท่าน กำลังสนใจจะเริ่มเลี้ยงหรืออยากจะปรับเปลี่ยน จะได้ลองเอาไปเปรียบเทียบแล้วก็เลี้ยงกันรายละเอียดจะเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมกันในคลิปเลยนะครับ
คืออย่างตัวพี่ที่พี่ยืนพันธุ์ที่เลี้ยงเป็นพันธุ์แท้ทั้งซันต้าแล้วก็ดอปเปอร์เนี่ย
ครับ
ก็เพื่อที่ว่าเอาให้เกษตรกรเข้าไปเอาไป จะเอาไปปรับปรุงพันธุ์ของแต่ละนี่เพราะว่ามันจะ ในการที่เราเอาลูกผสมไปปรับปรุงพันธุ์พี่ว่าบางทีก็เราไม่รู้ว่าเขาจะดึงจุดดีหรือจุดด้อยมา แต่ถ้าเราเอาพันธุ์แท้เข้าไปปรับปรุงเนี่ยพี่ว่าง่ายกว่า
ครับ
เร็วกว่า
มันจะมีต่างกันในเรื่องของ การจัดการกับการเจริญเติบโตถ้าการจัดการ
ได้ได้
ซานต้ากับดอปเปอร์นี่พี่ให้น้ำหนักไปทางไหนครับ
ซันต้าจะง่ายกว่า โดยที่ว่าไม่ต้องมีการตัดขนไม่ต้อง ไม่ การเลี้ยงลูกเนี่ยเขาก็จะดูแลลูกเขาดีกว่า
ครับ
แต่ถ้าเรื่องการเจริญเติบโตสู้ดอปเปอร์ไม่ได้
อันนี้เป็นซานต้าพันธุ์แท้ที่ดำเมี่ยมดีจังเลยนะ <laughs> ซานต้าไม่ใช่เล็กนะครับเป็นแกะใหญ่เลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ไซส์5 เดือน4 เดือน5 เดือนก็40 โลละ
40 โลละ
ใช่ครับ
5 เดือนก็ได้40 โล
ใช่แต่
โดยการเลี้ยงอาหารแบบนี้เนาะ
ใช่ครับผมแต่ถามว่าถ้าเปรียบเทียบกับดอปเปอร์
ครับ
ก็ยังสู้ดอปเปอร์ไม่ได้เรื่องเนื้อนะครับ
อืม ครับ
กับ ผมเองที่สัมผัสเองด้วยตัวเองเนาะ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบก็ แต่ ถ้าเรื่องความสะอาดเราก็ต้องมองไปอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เรื่องผิวพรรณเรื่องโครงสร้างเราก็มองไปอีกอย่างแต่ถ้า
อืม
เราทำเนื้อ
ครับ
ก็เหมาะกันเลยทั้งคู่เลยซันต้าดอปเปอร์
อืม
เอามาไขว้กันได้
ครับ
ทำกันได้มันข้อดีข้อเสียคนละอย่างกันถ้าเรื่องการเจริญเติบโตสู้ดอปเปอร์ไม่ได้
อืม
จากประสบการณ์ของคอกของพี่เองเพราะว่าพี่รักทั้งสองสายพันธุ์อยู่แล้ว
ครับ
สองสายพันธุ์นี้พี่ว่าเหมาะกับบ้านเรา
เหมาะกับบ้านเรา
ใช่ครับผม
จะเลี้ยงเป็นพันธุ์แท้เลยก็ได้
ใช่จะเป็นลูกผสม
หรือจะมาไขว้กันก็
ไขว้กันก็ได้
ได้ ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อดีในเรื่องของการจัดการกับการเจริญเติบโต
ใช่
ถ้าการจัดการนี่ให้น้ำหนักไปทางซานต้า
ซันต้า
แต่ถ้าการเจริญเติบโตน้ำหนัก
เจริญเติบโตต้องไปดอปเปอร์
ดอปเปอร์
ใช่ครับ
ในน้ำหนัก30โลเท่ากันนี่ ซานต้าจะอยู่ที่กี่เดือนครับพี่
ซันต้าจะอยู่ที่4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนถึง5 เดือน แต่ดอปเปอร์3 เดือนได้เลย
ดอปเปอร์3เดือนได้เลย
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าพี่อุ้ยเลี้ยงในอาหารเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับเราถึงพี่อุ้ยถึงบอกได้ว่า
ใช่
อันนี้3เดือนอันนั้น4เดือน 5เดือน
ใช่
พันธุ์แท้แบบนี้มีแบ่งขายบ้างไหมครับพี่
มีครับผมมี เพศผู้ก็ เข้ามาชมมาเลือกดูกันได้เลย
ครับ
ครับผม
อย่างชุดนี้ก็เป็นเพศผู้ที่
เพศผู้ที่
หย่านมออกมาใช่ไหม
หย่านมออกมาครับผม
ตัวเท่าไหร่ครับพี่เพศผู้
ถ้ามาจากรายการ
ครับ
พี่ ให้ราคา 8,000 บาท
ครับ
แนะนำมาจากจ่าโต
ถ้าบอกว่ามาจาก จ่าโตชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ
ครับผมชุมชนคนเลี้ยงแกะ
ให้ 8,000
ให้ 8,000 เหมือนคลิปก่อนนี้พี่ก็ปกติพี่เริ่มสตาร์ทที่ 12,000 บาท
ครับ
ตอนนี้ถ้ามาจาก ชุมชนคนเลี้ยงแกะพี่ให้ที่ 8,000 บาท
อืมครับ
ครับ
ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายท่านที่มีความรู้ในการเลี้ยงแกะมากกว่าผมแน่นอน อย่าลืมคอมเมนต์เพิ่มเติมในเนื้อหาที่ยังไม่สมบูรณ์ เพื่อจะเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะครับ